สวัสดีครับสำหรับผู้ที่สนใจเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเคลียร์บ่อกันนะครับ พอดีเมื่อตอนฝนตกนะครับ ปลาดุกที่อยู่ในบ่อนี้นะครับ มันกระโดดเข้ามาอยู่ในบ่อนี้นะครับ ซึ่งเป็นบ่อที่ผมกำลังจะปล่อยกุ้งนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยไม่กล้าปล่อยกุ้ง ผมก็เลยจะต้องมาสูบน้ำออกนะครับ เพื่อเอาปลาออกก่อน แล้วจะได้ล้างบ่อตากบ่อนะครับ เพื่อที่จะได้ตากบ่อ ปกติบ่อนี้ผมจะปล่อยกุ้งก้ามแดงนะครับ แต่พอดีฝนตกนะครับ ปลามันกระโดดเข้ามาในบ่อนะครับ ปลาดุกนะครับ ปลาดุกที่อยู่ในบ่อนี้มันกระโดดเข้ามาในบ่อนี้นะครับ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องสูบน้ำเพื่อที่จะจับปลาออกก่อนนะครับ ถ้าผมปล่อยลูกกุ้งลงไปเลย ลูกกุ้งผมคงไม่เหลือแน่นอนครับเนี่ยครับ ผมต่อท่อไว้นะครับ ต่อท่อให้มันเชื่อมกันนะครับ ต่อท่อน้ำมาแล้วผมก็จะเปิดน้ำนี้ให้ใส่ให้ได้ในประมาณระดับ 80 ถึง 1 เมตรนะครับ 80 เซนถึง 1 เมตรนะครับ แล้วเราก็จะเอาลูกกุ้งที่เราเตรียมไว้นะครับ มาปล่อยในบ่อนี้นะครับ เนี่ยครับ ดูลักษณะบ่อนะครับ ก็เป็นบ่อหลังบ้านนะครับ บ่อไม่ใหญ่มากนะครับ บ่อเล็กๆนะครับ ซึ่งผมขุดเอาไว้นะครับ ผม กะว่าจะ เลี้ยงกุ้งนะครับ ผมก็จะลองดูนะครับ ว่าจะได้กุ้งกี่ตัวนะครับ ผมก็จะปล่อยไว้นะครับ เนี่ยครับ ลักษณะบ่อที่เราเริ่มเลี้ยงครั้งแรกนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นบ่อใหญ่นะครับ แต่สำหรับผู้ที่มีเป็นบ่ออยู่แล้วนะครับ เป็นบ่อใหญ่ๆอยู่แล้วก็ดีครับ ก็สามารถเลี้ยงได้เลยนะครับ แต่บ่อของผมที่ขุดเอาไว้นะครับ มันเป็นบ่อ พื้นที่น่าจะไม่เกิน 20 ตารางเมตรนะครับ ก็จะปล่อยลูกกุ้งไปประมาณสัก 200-300 ตัวนะครับ ก็จะลองดูครับ เป็นบ่อทดลองนะครับ ผมก็จะลองปล่อยลูกกุ้งลงไปดู ว่ามันจะ ได้ผลผลิต ออกมาตามเป้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่า ลูกกุ้งของเราที่เราปล่อยลงไป กับวันที่เราสูบบ่อขึ้นมาเพื่อจับกุ้ง มันจะเหลือกุ้งทั้งหมดกี่ตัว ได้กี่กิโลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปยาวๆเลยนะครับ ผมจะไม่ตัดต่อนะครับ ผม ก็จะพูดไปตามความรู้สึกของผมเองนะครับ ที่ผมเคยเลี้ยงกุ้งมานะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถติดตามผมได้ที่ Facebook หรือทัก inbox คุยกันได้เลยนะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำนะครับ ผมก็ไม่ใช่คนที่เก่งเลี้ยงกุ้งนะครับ แต่ผมก็มีประสบการณ์อยู่บ้างนะครับ สามารถที่จะแนะนำได้ และก็มี ประสบการณ์ ที่เคยเลี้ยงมานะครับ เป็นบทเรียนของผมเองนะครับ ผมสามารถที่จะแนะนำให้กับทุกคนได้นะครับ และสำหรับผู้ที่เริ่มเลี้ยงในครั้งแรกนะครับ เหมาะมากเลยนะครับ ที่จะมาดูคลิปของผมนะครับ เพราะผมทำคลิปเอาไว้เยอะมากเลยครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับ และสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ อยากจะ เลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาได้นะครับ สามารถทักมาสอบถามหรือโทรมาสอบถามได้ตลอดนะครับ ผมไม่มีกั๊กนะครับ ผมสามารถที่จะบอก แนะนำได้นะครับ และทางฟาร์มของเราก็มีลูกกุ้ง จำหน่ายนะครับ เป็นลูกกุ้งก้ามแดงนะครับ ขนาด1นิ้วนะครับ1นิ้วบวกเกือบ2นิ้ว หรือบางตัวก็อาจจะ2นิ้วนะครับ เราก็จะมีจำหน่ายเหมือนกันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเอาไปเลี้ยงนะครับ และไม่ว่าจะเป็นกุ้ง2นิ้ว3นิ้ว4นิ้ว5นิ้วนะครับ เราก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้มันหมดนะครับ มันยังไม่มีนะครับ รอผลผลิตก่อนนะครับ เพราะกุ้งที่ผมจำหน่ายส่วนมากนะครับ ผมจะ จำหน่ายจากกุ้งที่ผมเลี้ยงในบ่อปูนนะครับ ในบ่อดินผมจะขายเป็นกุ้งเนื้อนะครับ ตอนนี้น้ำในบ่อก็เริ่มที่จะแห้งแล้วนะครับ ครับผมหลังจากที่เราจับปลาดุกออกจากบ่อเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาสาหร่ายนะครับ มาใส่ไว้เลยนะครับ สาหร่ายผมไปเอามาจากหนองนะครับ นี่ครับเป็นสาหร่าย พงชโดนะครับ ซึ่งหนองน้ำที่บ้านจะมีสาหร่ายพงชโดเยอะเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยน้ำลงเลยนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อทดลองนะครับ ผมจะ ปล่อยน้ำลงแล้วผมก็จะหาที่หลบ มาใส่นะครับ จะเป็นพวกกระเบื้องแตกนะครับ เป็นพวกเศษกระเบื้องแตกนะครับ ครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยน้ำลงไปเลยนะครับ นี่ครับ หลังจากผมจับปลาเสร็จนะครับ ผมก็จะสูบน้ำมาใส่บ่อนี้นะครับ เนี่ยครับ สูบจาก บ่อนี้นะครับ นี่ครับ ใช้สาย PE ดำขนาด1นิ้วนะครับ เดินต่อไปแล้วก็ มาสูบใส่บ่อนี้ผมก็จะใส่น้ำให้ได้ระดับเดิมนะครับ ประมาณ80เซนถึง100เซนติเมตรนะครับ แล้วตอนเย็นเราก็จะเอากุ้งมาปล่อยกันนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปจับกุ้งเราจะเอากุ้งมาปล่อย เนี่ยครับ ดูระดับ เนี่ยครับ การ ใส่ที่หลบนะครับ เดี๋ยวที่หลบผมจะเอามาใส่ เป็นพวกกระเบื้องแตกผ้าสลงสแลนนะครับ ผมก็จะมาโยนใส่นะครับ ตอนนี้ผมก็เอาสาหร่ายมาใส่ไว้ก่อน ให้เป็นอาหารแล้วก็เป็นที่หลบของกุ้งได้ด้วยนะครับ โอเคครับ และนี่นะครับผมก็ใส่เศษกระเบื้องนะครับเศษกระเบื้องแตกนะครับแล้วก็ ผ้ายางที่มันขาดๆนะครับเอาใส่ลงไปเลยครับให้เป็นที่หลบของกุ้งนะครับแล้วก็ผ้าสแลน นะครับที่มันขาดๆนะครับแล้วก็โยนใส่นะครับให้มันรกที่สุดนะครับ แล้วกะให้มันรกที่สุดนะครับแล้วเราก็จะเอากุ้งมาปล่อยในตอนเย็นนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงครับตอนที่เราเอาลูกกุ้งมาปล่อยนะครับ
เดี๋ยววัน
นี่นะครับ
ผมวางก่อน
ลูกปลาลูกกุ้งนี่ลูกกุ้งของเรา นี่ครับลูกกุ้งขนาด1 นิ้วนะครับซึ่งเราอนุบาลไว้ประมาณเดือนกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะเอาลูกกุ้ง นี่นะครับ ที่เราอนุบาลไว้ในบ่อปูนะครับมา ใส่ ในบ่อ ดินของเรา หลังบ้าน ขนาดไม่น่าจะเกิน20 ตารางเมตร เป็นบ่อเล็กๆนะครับ ลูกกุ้งนี้ประมาณ350ตัวนะครับ ขนาด1 นิ้วนะครับที่เราอนุบาลเอาไว้เดือนกว่านะครับ ลูกกุ้งกำลังสวยเลยครับนี่ ครับ ไซส์กำลังพอดีเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะปล่อยลงไปเลยนะครับ 4 เดือนเจอกัน นี่ครับการปล่อยกุ้งต้องปล่อยตอนเย็นเพราะว่า มันจะได้ไม่ร้อน โอเคขอบคุณครับ